มามันกันต่อ แนน ชลธิชามโนศิลป์นักร้องสายเอ็นที่พร้อมสร้างความบันเทิงไปทั้งงาน
เต็มที่เลยค่ะ
น้องแนนมาจากที่ไหนครับ
หนูมาจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
จังหวัดปทุมธานีมีอะไร
อำเภอสามโคกค่ะ
โอ้โห โอ้ยนี่ปกติทำอะไรอยู่
หนูรับงานร้องเพลงอย่างนี้เหมือนกันนะคะ
ที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง
ก็ตามงานบวชงานแต่งงานสังสรรค์แล้วแต่
วงอะไรวงอะไร
หลายวงใครจ้างก็ไปค่ะ
นี่เป็น entertain ด้วยป่ะ
มีนิดหน่อยก็แบบเต้นบ้างอะไรบ้าง
รับกินข้าวนอกสถานที่ไหม
ไม่ แต่ถ้าเลี้ยงก็เอาค่ะ
เอาร้องเพลงอย่างเดียว
ค่ะ
ตอนนี้ราคาไปร้องตามงานคิดเท่าไหร่
อย่างหนูนี่ก็1,000อะแต่ว่า4 ชั่วโมงนะ
เช้าเลยถึงเช้าเลยเท่าไหร่ถึงเช้า
โอ้ยถึงเช้าเลยเหรอคะ
นักร้องธรรมดานี่ไม่เคยเจอถ้าไปสายอีสานนี่เขาร้องกันถึงเช้า อ่ะ
อ๋อเหรอคะ
วันนี้เห็นหมายเลขหนึ่งไปแล้วรู้สึกยังไงครับ
อุ้ยเขาเก่งนะเขาเต้นเก่งเขาเต้นเก่งเขาน่ารัก ค่ะชอบ
แล้วจุดเด่นของคุณเป็นอะไร
ชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ทำให้คนดูพึงพอใจพร้อมไหมครับ
ค่ะพร้อมค่ะ
ซุปเปอร์นักร้องงานเลี้ยงหมายเลข2น้องแนนครับ
สวัสดีค่ะฝากเชียร์ด้วยนะคะ น้องแนนนะ อีแก้วปิ้งไก่ ท้ายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม ผู้คนล้นหลามราคาไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย จะนิดน้องอินอาลุงข้างปลาน้องจากพี่ใจช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ อีแก้วปิ้งไก่ ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้ แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพงด้วยสิ ซื้อไหมซื้อไหมนี่ไก่เลี้ยงซื้อไหมทำไมยังไม่อันซื้อไหมซื้อไหมนี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาถึงช่วยซื้อหน่อยสิช่วยหนูซื้อหน่อย อร่อยอร่อยพออุดหนุนแก้วหน่อยดิตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่ขอเสียงหน่อยเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ แป๊บนะคะ หนูขออากาศหายใจ ขอบคุณพ่อยกแม่ยกแฟนคลับด้านล่างด้วยนะคะ ขอบคุณสวทุกท่านค่ะ
ไม่รู้ พ่อครับเป็นไงครับ
ดูแล้วหมั่นเขี้ยว อ้าวขอให้
ดี พี่โอ่งค่ะ
สนุกสนานมาก ต้องห้ามพ่อไว้เลย พ่ออย่าไปสู้ไก่ไม่ได้นะ <laughs> ร้องดีค่ะ แล้วก็สนุกสนานชอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชื่อว่าตอนที่น้องทำงานจริง ๆ แล้วเวลาที่ทำงานเนี่ยน่าจะมีความ แบบความกล้าแสดงออกมากกว่านี้ ถ้าเกิดในตอนที่ขณะที่ทำงาน คือมันกักอะค่ะ แต่ถ้ายังไงต้องถามปรมาจารย์ด้านโน้นลองดูว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าค่ะ
หันมาดู
ขอบคุณค่ะ
พี่ปีเตอร์ไม่ห่วงเลย เล่นเป็นไม่ว่าจะมุมซ้ายมุมขวาการ entertain ขอชมว่าเยี่ยมมากครับ
โอเคค่ะ
ครับเต้
สุดยอดมากค่ะพี่แนนขอให้โชคดีแล้วกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แสดงว่าเขาชื่นชอบกัน แล้วเจ้าภาพชื่นชอบไหมครับเจ้าภาพ
ก็เดี๋ยวเวลา
ท่านประธานครับเป็นไงครับ
เดี๋ยวเวลาเลิกงานยังไงเดี๋ยวไปคุยกับป๋าที่หลังห้องน้ำสักหน่อยนะ
คุยที่ไหน
ห้องน้ำ
จะไปคุยที่ไหน ดูหุ่นน้องเขาแล้วคิดอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าก็คิดเหมือนที่ฉันทำกับแกอย่างนั้นแหละ
เอาละมาถึงตรงนี้นางแนนท้ายที่สุด ถ้าคนอยากติดต่อหนูติดต่อได้ไง
เบอร์นะคะ 0927356447 นะคะ ชื่อแนนนะคะ
มีโซเชียลไหมเฟซบุ๊กติดต่อได้ไหม
Facebook ค่ะ แนน MNS ภาษาอังกฤษนะคะ NAN เว้นวรรค MNS ค่ะ